โอ้โหโดนด่าอีก
ก็ที่นี่เลยครับหลบภัยได้แล้ว
เอาละเช้าแล้วใช่ไหม
เช้าแล้ว อ่ะโอเคก็ได้ถ่านมาเยอะ
รู้สึกว่ามันเช้าเร็วไปไหมครับ
ไม่ครับมันก็ใช้ได้ครับ
เพิ่งเพิ่งค่ำเมื่อกี้เองนะครับ แล้วแล้วแล้วก็แล้วก็อยู่ดีมาเช้าได้ไงครับ มันแปลกๆไปนะครับโลกใบนี้มันเกิดอะไรขึ้น
มันไม่แปลก มัน มัน
What the
อืม เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่
แล้วว่าสัน
เอือเครื่องผมดิ
แล้วว่าสันหายไปไหนเนี่ย
เอื้อ ผม
ว่าสันหาย
หืม เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยทำไม ใครไปขุดน้ำตรงนี้
ไม่ครับรู้สึกว่าลาวา ไม่ใช่ลาวาไฟมันจะทำให้น้ำละลายนะครับ อันนี้ใครๆก็รู้น้ำแข็งมันจะละลายในน้ำเรื่องนี้เด็กป หนึ่งยังรู้เลย
ทำไมคุณเพถึงยืนนิ่งนะครับ
อ๋อ
แล้วทำไมน้ำมันไม่ไหล
รู้สึกว่าผมจะหนาวผมขอ ลงไปด้านใต้ถ้ำดีกว่ามันจะได้เย็นๆมันจะได้อุ่น
แล้วรู้สึกว่าทำไมน้ำมันไม่ไหลมาครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ผมว่าผมลงถ้ำดีกว่ามันจะได้อุ่น
มันแปลกๆนะครับ อืม เฮ้ยมันแปลกๆเดิมเนี่ยทำไมน้ำมันไม่ไหลมาครับก่อนที่มันจะไหลเราเลยปิดก่อน
ๆผมทำ ใช้รับปิดเดี๋ยวน้ำมัน
สักครู่ครับ
ไหล เอ่มแล้วแป๊บหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่า มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยจริงผมเจออะไรผมรู้สึกว่าผมจะเจอดิน
เอ๊ะไม่เคย
อยู่อยู่อ๋อผมชื่อเจครับไม่ใช่ เออผม
เจอพีจี
อยู่ในทุ่งสโนตรงบริเวณนี่ไงครับตรงนี้แหละครับ เฮ้ยมาแล้วเหรอกลับมาแล้วเหรอเฮ้ยขึ้นไปดูหน่อยต่อ ต่อต่อ ต่อขึ้นไปดูหน่อยนู่น อ๋อเลสว่าไงครับคุณเลสเป็นไงบ้าง
กูเกือบตายเนี่ย ไหนล่ะทางไหนล่ะกูท็อตนะ
เดี๋ยวครับยังเดี๋ยวจะว่าสร้างอยู่ครับ อืม
อะไร
ก็ตอนนี้ก็คือแบบว่านะ ผมก็จำอะไรไม่ค่อยได้เหมือนกันแหละ อืมเสียง เจอเดี๋ยวผมเจอเจอรู้สึกว่าเจอพวกขวดด้วย เราจะทำไงกับมันดี ฮัลโหลคุณต่ออยู่ไหม มันจะก็อยู่นะครับแต่แค่ทางเขาคงไม่ได้ยิน
นี่นายหิวเปล่า
ก็หิวครับ
เอานี่เอาข้าวแล้วก็ขนมปังซะ
นี่เสียงอะไรเนี่ย แป๊บนึงนะครับ
แล้วก็ฝันคุงไปไหนเนี่ย
วสันก็ไม่รู้เหมือนกันครับรู้สึกว่าเฮ้ยผมได้ยินเสียงเหมือนเสียงพวกซอมบี้ที่ผมมาเมื่อคืน ใกล้ๆด้วย หึ แล้วว่าเราสะสมพวกแร่หินไว้ได้มากๆก่อนแล้วเราค่อย เอาไปใช้สร้างที่พัก
นี่พวกเรา ฉันเจอสิ่งมหัศจรรย์เนี่ย
อะไรเลยครับ
อุโมงค์ไงล่ะ
ไหนไหนไหนตรงไหนครับ
เราสามารถใช้ที่นี่เป็นที่อยู่ได้
ตรงไหน
อันนี้ไง
เออมาแล้วครับ
ไปไปไหนมาครับ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไปติดต่อไปติดต่อดวงดาวอยู่หรือเปล่าครับเห็นไปซะนานเลย
ทางนี้
อะไรนะครับ
ไปติดต่อดวงดาวอยู่เลยครับ เล่นมุก
เฮ้ยคุณแววแรกมาจากไหนน่ะ คุณเลสครับ
เขาเขาไป เออ เขาอยู่ที่นี่ก่อนเรามาประมาณเป็นเดือนเป็นสัปดาห์เป็นปีได้แล้วมั้ง
ใครเหรอ
คุณนั่นแหละครับ
รู้สึกว่าไม่ถึงปีนะครับเห็นบ้านยังไม่มีเลยนะครับ
ฉันอยู่ที่นี่ ไม่กี่วันเองนะ
อยู่เพิ่งอยู่ไม่กี่วันเองเลยครับครับ
ใช่แต่ฉันเป็น assassin ไงฉันวิ่งสำรวจทั่วเกาะได้ภายในเวลาไม่กี่วัน
อ๋อครับ
อืมก็เห็นเห็น
แล้วแล้วคุณไม่เคยตายบ้างเลยเหรอครับ
เอาละขึ้นมาสำรวจกันเถอะ
เขาเขาไม่ตายเลยครับเขาเขาเก่ง
ถ้าถ้าในบ้านคุณนะครับ
ถ้าถ้าเขาตายเขาคงเป็น
ถ้าไม่มีบ้านคุณก็ต้องตายนะครับ
ถ้าฉันตายแล้วฉันคงจะมาคุยกับพวกแกได้หรอก
แต่ เฮ้ยแล้วแล้ว คาร์ลอสของคุณหายไปไหนแล้ว
เออ
หึโคโนฉันเหรอ
เหรอ
จริงสิโคโนฉันล่ะพวกแกโคโนฉันล่ะ
น่าจะอยู่ด้านบนนะครับถ้ามันไม่หายไปไหน
โอ้ย
โคโน คุณน็อต
ด้านล่างนี่เป็นไหนเปลี่ยนสินะ
คุณน็อต โอเค
เออ
กินขนมอร่อยดีครับ
คุณน็อตฉันหายไปไหน
ไอ คนมาหายไปไหนต่อครับช่วยหน่อยผมไม่รู้เรื่องนี้ผมไม่เกี่ยว
เออ
แล้วผมอุตส่าห์ ขุดเหมืองทั้งวันทั้งคืนผมไม่เกี่ยวเรื่องนี้
คุณกินขนมไหมครับ นี่ครับขนม
เอาเอาไหนขนม ไหนครับขนม ดินเหรอ
ขนมครับ
ไหนครับขนมมองไม่เห็น
ขนม
อืม
จริงสินายมีไม้หรือเปล่า
หน่อไม้ผมก็มีนะครับ นะครับ
ของไม้ทั้งหมดสิบสองอัน
นะครับเอาไปครับขาดเหลือเกินอะไรช่วยบอกหน่อย อืมอืม
อร่อยมากเลยคุณขนม
ไหนครับขนม โยนมาเลยครับ
ที่ผมถืออยู่เนี่ย
อร่อยเลยครับ
สักครู่ครับ
ว้าว อืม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  ใช่คนหรือเปล่าเนี่ยเรื่องเนี้ย
เอานายเอาไป โอ้ฉันเพิ่งฉันเพิ่งสังเกตนะเนี่ยตอนนายก็เป็นสาวกนายก็เป็น assassin เหมือนกันเหรอสำนักไหนล่ะ
ไออิน ยังไม่
ที่ฉันถามแกแกคิดไม่แกไม่คิดจะตอบฉันเลยเหรอ
เฮ้ยแอบผมมาไหม
ต่อ
ให้หมดครับคิดนานไปหน่อยนะครับ
เอาไปไหนมาเลยครับ
กำลังคิด คิดไปอันนั้นอยู่ครับ กำลังศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับปีศาจ
ฉันไปหาสิ่งนี้มาให้พวกนายนะ
อยู่
ไหนไหนครับสิ่งไหน เออจริงสิแล้วก็เอาใช้ที่นี่มาเป็นที่
เออ เฮ้ยครับ
นี่ไง
เตียงเตียงเตียง
เอง นะครับ
โอเคครับจริงสิที่นี่แล้วก็ใช้เป็นที่พักผ่อนได้เลย
แจกจ่ายกันไปซะ
เขาเป็นเพื่อนผมเองครับเขาเขาชื่อว่าภูมิครับ ให้เขาไปอยู่ด้วยนะครับ
เออ แล้วเขาอืม รู้แล้วรู้เหรอ
แล้วแล้ว เขาเขาอยู่บนเกาะเล็กๆเดี๋ยวผมจะไปรับเขามาครับ
ทุย เราเราเอาที่นี่ให้รอดก่อนเฮ้ยแต่จริงสิ ภูมิถ้าภูมิอยู่เกาะเล็กๆก็หมายความว่าภูมิมาเที่ยวบินกับคุณด้วยสิ งั้นแสดงว่าลองไปตามหาทั่วเกาะกันดีกว่า
ใช่สิ
เอา pickaxe มาก่อน
เอ้า เอ้า pickaxe อะไรครับคุณวัสันเฮ้ยนั่นใครอะที่อยู่ด้านหลังคุณอะ
เฮ้ย เฮ้ยคุณเป็นใครอ่ะ
เดดพูล
นายเป็นใครกันน่ะ
คือเดดพูลแห่งโลกมืดสินะ
เป็นใครอ่ะ
หมอนี่นะอย่าไปไว้ใจมันมากมันเป็นนักฆ่าที่แข็งมันเป็นนักฆ่าที่เก่งกาจเลย
ตอบดิ
เชี่ยวชาญการ
คุณเบย์ครับ
ไหนใครอยู่ไหน
ทำไร้เสียง
เอ้ย
ตอบดิ
แต่ก็ดี
คุณต่อครับคุณต่อครับ
ว่าแต่ทำไมแกมาติดอยู่ที่
ไหนใครอยู่ไหน
คุณรู้จัก
นี่ล่ะ
ตอบดิ
คนนั้นหรือเปล่า
เออ เอออะไรครับ
ถ้านี่น่าจะใช่คุณภูมิที่คนรู้จักนะครับผมรู้
เออน่า
โอเค
อ๋อคุณภูมิ
จะใช่
ฉันไม่รู้จักเหมือนกัน
ที่อยู่
ชื่อ
แต่วันนี้มันคือเดดพูล
เครื่องบินชั้นล่างกับผมใช่ไหมครับ
อืมน่าจะใช่
อย่า
เดดพูลเนี่ยเป็น assassin ที่น่ากลัวกว่าฉันอีก ฉันเป็น assassin ที่ไปให้คนอื่นเห็นตัวแต่ไอ้หมอนั่นน่ะ
แต่รู้สึก มันปกปิด
มันยังไม่เห็นตัวมันเองเลย
โอเคนะครับแล้วก็ รีบๆลงมาก่อน ลงมาใน
เอาละด้านล่างนี่เป็นที่พำนักปลอดภัยของพวกเราลงไปเลยลงไปเลย
เราเจอเพื่อนใหม่แล้ว
โอเคนะครับ
ว่าแต่คุณชื่ออะไรอะ
ชื่อภูมิครับ
อะไรนะ
น่าจะชื่อว่าภูมินะครับเพราะเห็นคุณปอบอกว่ามีเพื่อนทางชื่อว่าภูมิเหมือนกันนะครับ
ชื่อภูมิครับ
ภูมิครับภูมิภูมิภูมิชื่อภูมิ
พวกเราสามคนคือ assassin
โอเคครับคุณโอมได้
assassin ทั้งสาม
ลงมาด้วยครับผมวสันต์ผมวสันต์ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
อ่า
นักนักชีววิทยา
อย่างนี้เตียงนอนก็ไม่พอนะสิ
เตียงนอนเหรอครับผมรู้สึกว่าจะมีอยู่สี่หรือไม่ก็ห้า
มีสี่อัน
อืม
ของผมที่ผมมีอยู่สองอันครับ
ที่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  แอล เอ็น ดับเบิลยู เว้ยไม่ใช่
ที่
แอล เอ็น ดับเบิลยู ที่วัดสันมีอยู่สองอันนะครับ
ว่าแต่มีอยู่สองอัน
ที่ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่นี่เราอยู่ที่เกาะอันเกาะที่เครื่องบิน
เกาะเกาะ เกาะผิดปกติครับ
อ่าไม่รู้ครับ
มีกลางคืนก็มีแมงมุมยักษ์กับซอมบี้ด้วยครับ
แล้วก็มี
แล้วก็ตัวโครงกระดูกถือกระดูกเอ้ย
อ่าคุณเพคุณเพครับ
โครงกระดูกถือธนูครับ
เราขอกล่องเก็บของหนึ่งกล่องสิครับพอดีว่าสัมภาระผมมันเริ่มมันเริ่มเอ่อล้นแล้ว
ได้ครับ เออเออเออนะครับได้ได้ได้ครับ
เจ้าของผมละเตียงผมวางไว้ไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงครับได้ครับสัมภาระ สัมภาระเราจะรวมกันไว้ก่อนนะครับเผื่อเผื่อมีใครต้องการจะใช้อะไรเราก็หยิบไปได้นะครับขออนุญาต
เอาเตียงไปวางไว้ไหนครับ
หน่อยก็ดีนะครับ
เออคุณต่อครับเตียงเตียงของคุณครับคุณต่อครับ อ้าว
มีครับ
ไม่เอา เดี๋ยวเอาไปครับ
ผมสร้างกล่องเก็บของแล้ว
แต่ทำไมผมรู้สึกว่าสัญญาณปิงมันช่างเยอะอะไรอย่างนี้
สัญญาณอะไรนะครับ
สัญญาณการเชื่อมต่อครับ ผมไม่สามารถเข้าไปใน network ของผมได้เลย
กล่องเก็บของเลยครับ
ในเกาะในเกาะนี้มันจะมี network เข้าด้วยเดี๋ยววะ จะ
อุ๊ยลืมไปมันไม่มีสัญญาณไวไฟอ่ะนะ
นะครับ ตั้งตรงนี้เลย
นะครับนะครับเออนะครับกล่องเก็บของก็ตั้งไว้ตรงนี้อืม
<laughs>
โอเค
เอาเตียงหาย
เตียงเตียงเตียง
เดี๋ยวผมขอไปเก็บเก็บไม้ด้านบนก่อนนะครับ
เอามาแล้ว
เก็บ เอ้า
ฟังเตียงเรื่องไหนครับ
ตรงไหนก็ได้นะครับ
ไม้กับต่าง
เตียงเตียงเดี๋ยวผมขยายห้องไว้ก่อนนะครับวันนี้ก็เป็นที่ปลอดภัยของเรานะครับ เพราะเพราะด้านบนน่ะน่ากลัวมากหิมะก็ตก
ทำไมคุณภูมิเป็นไรครับ ทำไมไม่ค่อยพูดเลย
เป็นไรครับ
ๆจะพี่
ภูมิ
จริงนะครับ
ภูมิเขา ไม่ใช่ยิงครับเขาเขาติดเกาะมาเขาอึ้งครับ
นี่
<laughs>
อึ้งอึ้ง พูดไม่ออก
มาได้ยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยหลง
คุยยัง
ก็คุณจะ
เลย
เฮ้ยเตียงเตียง
นั่งเครื่องบินไปอังกฤษไม่ใช่เหรอครับ
เตียงใครวะเนี่ย
ผมผมจะไปงานงานเปิดตัวรายการ
ลืมไปแล้วเหรอครับ
MCG นะครับพอดีเห็นเขาบอกว่าจะครบหนึ่งปีแล้วด้วย จะครบหนึ่งปี
ถึงปีแล้วเหรอครับ
อ่าดีใจด้วย
ครับ อืมแต่พอผมนั่งเครื่องบินไปแล้วครับแล้วก็ทีนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเครื่องบินตกนะ
ก็มีตก
แม่
ครับ
ไม่บอก
ภูมิจำไม่ได้เราเราเราสองคนจะไปอังกฤษอะ
ไปอังกฤษไปทำอะไร
แต่
ฝากเก็บ
ที่อังกฤษ
ของผมวัสันผมผมถูก
ตังค์นะ
ไปเตะบอลกัน
เรียกตัวจากโฮมครับ
โอเคครับงั้นเรา
อ่าผมกำลังจะไป
ของที่อยู่ในกล่อง
ก็ตั้ง
เตะบอลกับคุณโฮม
นี้สามารถใช้ได้นะครับ
<laughs>
ของโอเคนะครับเออคุณ assassin ครับแล้วคุณมาอยู่เกาะนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไรเลยครับ
เมื่อวานครับ
ก่อนหน้า
คุณเบส
ก่อนหน้าพวกมึง
เมื่อวานครับ
ผมเหรอ
อืมครับ
ฉันบอก
ไปอยู่ก่อนเมื่อวานครับ
สองสามอาทิตย์แล้ว
เออครับเอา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 เตียงวางตรงนี้ด้วยนะครับ จะได้ครบทุกคน
อ่าวางนี่
ห้องของผมอยู่ด้านล่างนะครับคน
มัน
พอดีผมชอบอยู่
แล้ว
แบบเจ้าพัก
โอเคนอนนะครับ นอนทุกคนกันเลยนะครับ
มันไม่แย่งผมนอนทำไมนะ
เอาครับ ผมชอบนอนเตียงตรงนี้ครับ อ่า
ผมนอนกลางเลยนะ
ผมชอบอยู่ห้องด้านล่างนะ
อืมแป๊บนึงนะครับ เอ่อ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  L N W ครับรีบๆโอ้โหไปนอนตรงนั้นเลย
ผมก็สันครับใคร L N W
เออ ไม่ครับผมเห็นชื่อด้านหลังมันไปเป็นแฟน L N W ของ M C G หรือเปล่าครับ
อ๋อ ผมเองเนี่ยแฟนตัวยงอ่ะ
โอ้ยสบาย เราเราขึ้นไปเอาหาอาหารกันเถอะ
มีเตาเผาหรือเปล่า
เออครับเตาเผา
เออมีเตาเผาหรือเปล่า
เตาเผา
ตอนนี้ผมมีเนื้อหมูดิบอยู่สองอัน
โอเคครับ อยากกินดิบนะครับ
ว่าช่วงผมอยู่ที่นี่เนี่ย
เดี๋ยว อืม
พอดีว่าช่วงที่ผมอยู่ที่นี่เนี่ยผมได้
ท้องเสียใช่ไหมครับ
ได้หาเสบียงมาเยอะเลยเหรอครับยิ่งคืนนั้นด้วยผมได้เสบียงมาเยอะพอตัวเลยพอที่จะ
เฮ้ยภูมิทำไมไม่พูดมั่งวะ
วันสองวันเลยเหรอครับ
เออครับ
ทำไมอ่ะ
คุณภูมิครับอยู่เงียบ
พูดมั่งดิ
เขาเขาปิดเขาไม่รู้เลยครับว่าเขามีอะไรปิดปากอยู่นะครับว่าชุดของเขา
ผมมองไม่เห็น
พูดลำบากพูดลำบาก
ใคร
ชุดของ Assassin ภูมินะครับ
โอ้ยโอ้ย
มีดาบ
โอ้ย
จะไปหาเสบียง
โอ้ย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 
โอ้ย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 
โอ้ย
มีดาบไหม
เงียบเลยครับเงียบเลยครับ
โอ้ย
คุณ
โอ้ย
เตาเผาหน่อย
โอ้ยโอ้ย
เตาเผา
โอ้ย
ทุกคน
โอ้ยลงแล้ว
กันนะ
ครับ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 อ๋อครับคุณ
หัวมัน
ได้ขึ้นครับ
หัว
คุณปอครับนี่ครับผมวางเตาเผาแล้ว
หัวหัวมันชน
สองอันสองอัน
หัวมันชน
โอเคครับ
วางไปอีกอันหนึ่ง
เชิญครับ
วางไปอีกอันหนึ่ง
วางด้านบนอ่ะวาง
คุณภูมิครับคุณมีศักดิ์เป็น assassin ใช่ไหมครับ
ไปด้านบนรู้สึกนะครับ
อะไรเหรอ
เอาเตา
เทียบเ
ได้ข่าวว่าคุณเลิกเป็น assassin ตั้งนานแล้วเนี่ย
อืมมันเอาอะไรเผาเชื้อเพลิงก็ใช้
เฮ้ยผมได้ยินเสียงซอมบี้
อะไรนะ
ถ้าผมเจอมันน่ะ เสียงมันอย่างเงี้ยลองอย่าง
ไม่เป็นไร
มันอยากกินตับพวกเราครับ
เอาข้างๆหนึ่งก็ได้
มันเจ็บคอจะมาขอยาแก้ไอครับ
ตับตับตับนะครับ
มาขอยาแก้ไอคุณนี่ช่างเชี่ยวชาญนะไม่ใช่ชาญเชี่ยวชาญ
ใครอ่ะ
เรื่องอย่างนี้นะ
นะ
หมูย่างของของ
ตับตับตับนะครับ
ต่อครับ
เย่หมู
ก็หมูไงไม่ใช่เป็ด
อ้าว
เออครับ
รู้สึกว่าคุณจะเป็นคนจีนด้วยนะครับ
เงียบเงียบก่อนนะครับก่อนที่คนนี้จะเฉดคุณออกไปไอ้นี่เลยเทศคุณออกไปข้างนอก
ใช่ครับ ถึงจะเป็นเพื่อนกันก็เถอะ
อ่าคุณเพครับออกไปหน่อยครับ
อืมเราว่าเราทำงานต่อดีกว่า เอ้าว่าไงครับคุณภูมิ
นี่เตียงนี้เตียง
อ๋อ
เฮ้ยนี่ไงหมูสามตัวเลยครับ
เรียงกันตรงนี้เลยนะห้าเตียงนี้
หมูสามตัว
เฮ้ยหมูสี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้านี้เลยนะ
หมู
นะครับ
หมู
ตั้งเตียงได้เทพมากครับ โอเคครับปักไฟทั่วก่อน
พอดีผมยังติด stun เรื่องที่ว่าเตียงผมหายไปไหน
เอาทุกคนกินข้าวเช้ากันหรือยัง
โอเคครับ
ทุกคนกินข้าวเช้ากันหรือยัง
ผมยังติด stun อันนี้อยู่ครับ
อ๋อคุณเดชภูอันนี้ไก่ของคุณ
คุณเดดภูมิ
คุณเดชภูมิครับ คุณ assassin นั่นไก่ของนาย
เขายิงนะครับ
คุณ assassin
อะไรเรียกเรียกใครเหรอครับ
กินสิ
เรียกคุณนั่นแหละครับ assassin เดดภูมิ
อ่ะ
เอาต่อไปของนายคุณเพ
ครับ
ได้ข่าวว่าเขาเลิกไปนานแล้วคงจะจำชื่อตัวเองไม่ได้ครับ
เอ่อ คุณ ต้นครับคุณวสันต์ไม่สิคุณวสันต์กับคุณวสันต์
ผมเพื่อนผมผมเพื่อนเขานะครับผมเพื่อนเขา
วสันต์วสันต์ภูมินี่ไก่ของนาย
อย่าลืมนะครับ
อุ้ยอยากกินในน้ำจังเลยรสชาติเป็นยังไงกันแล้วเนี่ย
และ assassin ตอล่ะ
assassin ต่ออยู่ไหนครับ ผมว่าเราเรา
ผมมาผมมาฆ่าหมูอยู่ครับ
ฆ่าหมูอยู่นะครับ ผมว่าออกไปออกไปข้างนอกดีกว่า เออข้างนอกหิมะหยุดตกแล้ว
ตอนตอนตอนนี้ผมผมได้เนื้อหมูมา
เออ
คุณตอ
เจ็ดชิ้นนะครับ
assassin ตอ
ขอ pickaxe หน่อยอ่ะขอ pickaxe หน่อยครับ
pickaxe นะครับโอเคโยนให้แล้วครับ
จะปรับทางเข้าหน่อยมันมันมันโดดก็ชนหัว
คุณตอครับ
เฮ้ยผมเจอ spawner
โดดก็ชน
เฮ้ยเจอ spawner เฮ้ย อะไรเดี๋ยวครับ คือ spawner ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
ต้องลงไปครับ
ผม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 ได้ยินในในในหนังสือในหนังสือนิทานครับมันมันคือกรงแล้วก็จะมีสัตว์ประหลาดหมุนอยู่ข้างใน
ต้องลงไป
แล้วนี่มันเป็นตัวอะไรหมุนอยู่ครับ
มันมันมันเป็นหมูครับ
นี่นาย
โอเคครับ งั้นก็คือแหล่งกำเนิดหมูนะครับ
แล้วแล้วแล้วแถวนี้ก็มีหมูอยู่เต็มเลยครับไม่รู้มันโผล่มาจากไหนเหมือนกัน
เอานี่เพื่อไปใช้เอานี่ไปใช้ประโยชน์เกิดประโยชน์สูงสุดในฐานทัพนะ
อะไรครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อน
เออในในในหนังสือใน
ที่นี่เป็นเกาะตำนาน
สาร
หนังสือ
ชื่อ
อย่าง
นิทานของผมมันมันมันเขียนว่าตัวตัวที่หมุนอยู่ข้างใน
ว่า
งั้นเรา
มัน ก็หมุนอยู่ข้างในมันจะเกิดมาครับ
เอองั้นเราลองไปสำรวจประวัติของเกาะเดี๋ยวไหมถ้าเราออกจากเกาะนี้ได้
นี่ไงครับสามตัวมาจากไหนอีกแล้วครับ
จริงสิ
มึง
เออ
จำได้
ฆ่าไปหมด
พอดี
ไหมครับ
แล้วเนี่ย
ที่นี่คือวันพีซหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ
อ่าไม่ใช่เหรอครับ
ทุยครับดูการ์ตูนมากเกินไปครับ ผมไม่เชื่อนะ
พอดีผมค่อนข้างชอบเรื่องแบบนี้อะนะ
เฮ้ยจริงสิ
โอ้ย dungeon
เร็วใคร
อะไรครับคือ dungeon
เจอ spawner ด้วย
dungeon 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 เคยได้ยินว่ามันเป็น
dungeon คืออะไรครับ
รู้สึกว่าจะเป็น spawner หมูนะครับ
มันเป็นถ้ำนะ
dungeon เป็นถ้ำ
เคยได้ยินว่าเป็นถ้ำถ้ำ
spawner ก็คือ
ถ้ำเอ้ย
แหล่งกำเนิดของสิ่งมีชีวิตของเกาะนี้
เฮ้ย เฮ้ยเออพวกคุณได้ได้อ่านนิทานเรื่องนี้หรือเปล่า
ช่างน่าสนใจเหลือเกิน เรื่องอะไรครับ
Enderman
เออจริงสิ Enderman
อ๋อเคยเคยครับ
ไอไอตัวตาสีขาวๆ
ไอ้หมอ
เคยเคย
หรือเปล่า
ไอ้หมอนั่นนะมันเป็นพวกโรคจิต
นะที่ ที่มันมีอะไรลอยอยู่สี
มันเป็นพวกโรคจิต
ก็
ม่วงๆก็ไม่รู้
พวกที่เขาคิด
ก็ก็
เกิด
ว่าตัวเองเนี่ยทะลุมิติได้
มาเลย
เออมิติ
ฉันเคยสู้กับมันมาหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่เคยชนะมันเลย
ก็ก็ภูมิเคยเคยเอามาให้อ่านแล้วไงตอนนั้นจำได้อ่ะผมเคยเอามาให้อ่านแล้ว
ผมไม่คิดเลยว่ามันจะมีจริงอุ้ย
แต่ข้อดีแต่ข้อแต่ข้อเสียของมันก็คือพวกมันกลัวน้ำ
เออ
เออ
ฉะนั้นก็คือพวกมันโดดลงน้ำเลย
เออ รู้จักสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวที่สุดในเกมหรือเปล่าครับ
แล้วก็รอด
อุ้ยหมูสี่ตัวครับหมูห้าตัวครับโอ้โหย
ไม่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 ใช่นะครับ ผมว่า
เต็มเลยครับหมูครับ
รู้จักไหมครับ
อะไร
หมูหมู
สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดเขียวที่น่ากลัวที่
หมูแจกฟรีครับ
อ๋ออ๋อนี่ตำนานของเขาน่ะเหรอครับ ผมเคยอ่านมาแล้ว
ได้หมูได้หมูได้ได้ได้เนื้อหมูมา
เคยเคยได้
ไม่
สิบสองอันครับ
ตำนานของเขา
ไม่รู้เหมือนกันนะเฮ้ย
แล้วแล้วแล้ว
โอ้เยอะมาก
ไหน
แล้วแล้ว
นี่น่ะเหรอ
ไหนไหน
แล้วแล้วอยากเห็น
เฮ้ยเฮ้ยหนังสือแป๊บนึงแป๊บนึงครับ
ครับอยาก
ผมเจอหนังสือแล้ว
อยากเห็นตัวจริงเปล่าครับเห็นตัวจริงไหมไอ้ปีศาจสีเขียวอะ
อ๋อ มาไปสิ
อืมโอเค
อะไรว่ามันชื่ออะไร creeper ใช่ป่ะ
แป๊บนึง
ฉันน่ะชอบสะสมตำราเก่าๆไว้
creeper อ่ะ จะเห็น
ผมผมผมเคยอ่าน
โอเคแป๊บนึง
นานๆที
เงียบ
เออ
ที่จะทำให้ฉัน
เงียบเงียบก่อน
เอออ่านอ่านการ์ตูนเรื่อง
ใจเย็นลงได้
Minecraft ครับ
เออ เออทุกคนครับอยากเห็นตัวจริงไหมครับ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เล่มนั้นไม่ใช่เล่มนั้นเอากลับมาเอากลับมา
เอาผิดเล่มเหรอ
เล่มนั้นมัน มันมันมันเป็นมันเป็น
ไอ้เจ้า
มีเนื้อหมูอีกสองอันครับฝากย่างให้ด้วยครับ
วิชารวมตารางวิชาตารางเวทของนินจาน่ะ
โอเคครับเก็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 บอีกแล้วเล่ม
มีเนื้อหมูอีก
อยากเห็น creeper ตัว
ไหนเลยครับ
สองอันครับฝากย่างด้วย
เล่มนี้
คลิปคิปเปอร์ผมเคยผมเคยรู้จักของตำนานของมันมาแล้วครับ
อยากเห็นตัวจริงเปล่า
เล่มนี้เล่มนี้
อยากเห็นตัวจริง
เล่มเออ
เคยอ่านการ์ตูนเรื่อง Minecraft ครับ
ไหนเล่มไหนสามเล่มนี้เลยเหรอครับ
ของเล่มนั่นแหละมันเป็นเรื่อง story ติดต่อกันนะ
มันมีซอมบี้ก็ไอ้คนกระดูก
โอเคครับงั้นผมขอเก็บอ่าเล่มหนึ่งก่อน
เออใครอยากเห็น creeper ตัวจริงบ้าง
เอาเล่มสองคืนมาฉันเอาเล่มสองมาคืนที่ฉันสิ
โอเคครับเอาเล่มสองไป
เออ มีใครฟังผมบ้างไหมเนี่ย
เฮ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงครับ ตำนานของเขา ฮีโร่บาย
เออ
จริงสิไอเรื่องนี้ผมตอนนี้ผม
ฮะ
เออ
อะไรนะครับ
ก็เคยไปเจอในห้องสมุดบ่อยๆเหมือนกัน ไปเจอหนังสือเล่มนี้
คุณเพครับเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะครับ
เออ
ตำนานของเขาฮีโร่บาย
มา
Legend of King Herobrine นะครับชื่อภาษา
เออมานี่หน่อยครับมานี่หน่อยครับมานี่หน่อยนี่หน่อยครับ
พอพอดีผมหนังสือ
ฮีโร่บาย
หนังสือเล่มนี้